สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในช่อง JD18 นะฮะ กลับมาในการดู OVERWATCH เหมือนเดิมนะฮะ แต่ครั้งนี้เข้าเกมมารู้สึกว่าทาง OVERWATCH จะเหมือนจะให้รางวัลผมเล็กน้อยมั้งฮะ ไม่รู้ว่าได้อะไรเดี๋ยวถ้าเนี่ยมันบอกว่าประมาณว่าคุณได้ส่งข้อมูลอย่างถูกต้อง แล้วก็แบบว่าได้การรับรองจาก OVERWATCH เนี่ยฮะ เพื่อได้ อี พี แล้วก็สามารถรับรางวัลได้หลังจากจบแมตช์ Official Server นะฮะ หรือเล่นอะไรก็ได้ Deathmatch หรืออะไรยังไงก็ได้นะฮะ แล้วเขาขอบคุณที่ช่วยอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าผมเล่นไปตาหนึ่งแล้วได้อะไรแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะแคปมาให้ดูแล้วกันว่าได้อะไรมา ส่วนวันนี้เราจะมาดูสักสองคู่นะฮะ ถ้าไม่มีหมุนนะฮะ ถ้ามีหมุนจะเอาแค่คู่เดียว เอาเอาแค่เอาสามคู่ครับพูดผิดพูดผิด ถ้ามีหมุนก็คงต้องเป็นสามคู่ เพราะว่าสามคนสามคู่อะไรล่ะสามคนฮะ ก็ถ้าไม่มีหมุนก็คงสองคนนะฮะ ก็มาดูกันว่าจะเจอ Spinbot ไหมก็ภาวนาว่าอย่าให้เจอนะฮะ เพราะว่ามันจะมึนมาก แล้วก็เคาน์เตอร์มีของเข้ามาใหม่เนื่องจาก Half-Life ได้เปิดขายแล้วป่ะฮะ Half-Life ภาคใหม่ก็มี ก็มีพวก pin เกี่ยวกับ Half-Life ภาคใหม่มั้งฮะ แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ patch นะฮะ ที่ติดเสื้อตัวละครนะฮะ ก็ภาคใหม่ก็รองรับเฉพาะ วี อาร์ นะฮะ ก็ไม่มี วี อาร์ ก็เศร้าฮะ ก็ไม่ได้เล่น แต่วันนี้เราจะมาดู OVERWATCH นะฮะ เดี๋ยวคู่แรกเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าฮะ แต่ตอนนี้ผมขอดาวน์โหลดก่อนฮะ เอาละฮะ คนแรกเหมือนเดิมฮะ Suspect ของเราโดน report มาตั้งแต่ warm up อีกแล้วหรือเปล่า ทำไมได้เห็นตั้งแต่ warm up อือหือ อันนี้มันไม่ต่างจาก Spinbot ซะเท่าไหร่นะฮะ ก็ใน Dust ทู B-Hop มีนะฮะ M-Lock M-Lock นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วฮะ เราไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากฮะ นี่แค่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม มันยืนซื้อปืนอยู่ นี่เหรอ ฮะว่า อ๋อ นี่นี่เขาเก็บ op เขาเก็บ op อือหือที่แท้เขาเก็บ op ผมก็นึกว่าเขายืนซื้อ ตกใจหมด แต่คนนี้ก็สรุปได้แล้วว่าเขา aimbot นะฮะแต่ตอนแรกเขายืนเงี้ยแล้วอยู่ดีก็มี op ขึ้นมาเนี่ย ยืนยืนอยู่ ยืนยืนอยู่แล้วก็ชึบขึ้นมา เนี่ย ผมก็นึกว่าเขาซื้อ op เพราะตอนแรกก็ไม่เห็นมีปืนเขาที่แท้เขาเก็บ ผมก็ตกใจนึกว่า hack โหดนี่เขายิงทะลุน่าจะมี น่าจะ wall ด้วยมั้งฮะ เอ็มแน่นอน wall แน่นอน แล้วก็ B-hop ก็เหมือนเห็นเขา B-hop นะฮะ ผมอยากดูตอนเริ่มเลยฮะ งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนเริ่มเลยดีกว่าฮะตอนนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วฮะเราตัดไปตอนเริ่มเลยนะฮะไปกันฮะ เอาละฮะเกมก็เริ่มแล้วฮะ มาฝั่ง Suspect ของเรามา B site ฮะกระโดดแบบว่า spacebar ค้างฮะดูฮะ นะวิ่งมาทางนี้เหมือนจะมองทะลุด้วยนะฮะ เห็นตัวหนึ่งยืนอยู่บ้านฮะ B-hop มาแบบว่าไม่ไม่เกรงกลัวมองด้วยหางตาอืมอืม นี่คือการ flick ขั้นสุดยอดเลยปะเนี่ยฮะ อือหือ flick ขั้นเทพ อือหือ ประเด็นคือเขาไม่ได้ spin ด้วยนะฮะ แต่เขา M แน่นอนหนึ่งแล้วก็น่าจะ wall ด้วยนะฮะ ส่วน V-Hop นี่ก็น่าจะมาด้วยมั้งฮะ เราก็ต้องดูว่าแมตช์นี้เขาได้ทำร้ายเพื่อนหรือว่าไม่ดียังไงกับเพื่อนหรือเปล่าโห คนหน้าก็ hack นะฮะเหมือนทีมนู้นจะเจองานหนัก เบต้าก็ hack ฮะอือโผล่มายิงเลย มันไม่ต่างกับ spin นะฮะอันเนี้ย เอ็ดไหมฮะตอนนี้ เหมือนจะไม่เอ็ด หรือเปล่า ไม่เดินไปหาด้วยอ๋อฝั่งนู้นเขาก็ hack หรือเปล่า อ๋อมอบมอบ ไม่ต้องห่วงครับทีมนู้นเดี๋ยวผมจัดการให้ด้วยการ report เขาให้ อย่างสาสมแล้ว ก็ ดูกันว่าเขาจะทำร้ายเพื่อนหรือว่าแจกอะไรหรือไม่ก็คงไม่แจกนะฮะดูจากการเล่นของเขาแล้วก็อือหืออือหืออือหือ เอาเอาเอาบีฮอปชนกันเอา ดูฮะ ดูฮะดูฮะ ทีมนู้นก็ยืนอยู่บ้านแล้วฮะ ทีมนู้นก็บอกว่าเลิกเล่นแล้วฮะเจออย่างนี้เล่นยังไงแฮกอาจจะมากกว่าหนึ่ง น่าจะประมาณอาจจะแฮกสี่เลยป่ะฮะ ไม่ชัวร์นะฮะทำไมเขาเล่นเกกัน เอ ยิงเพื่อนด้วยฮะเมเปิล อือหือบีฮอปมาอือหืออือหืออือหือ ไม่ทันไม่ทัน โห ฝั่งนู้นเขายืนเปิดหมุนอยู่บ้านฮะ หรือว่าเขาเป็นการปั๊มแรงป่ะฮะ ให้ทีมนู้นอยู่เฉยๆเฮ้ย ทีมนู้นก็ยิงไม่น่าใช่ปั๊มแรงนะฮะ น่าจะเป็นกดคอมเพลสเนี่ยนะฮะแล้วก็เจอกันอือหือ ฮะยิงทะลุประตูอือหือ อือหือตายไปหนึ่ง ที่เหลือก็คนที่ไม่เล่นแล้วฮะ อือหือหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม อือหือจะกระโดดยิงก็เกินไป ตอนนี้เดินมา เล็งอะไรอยู่ผมอยากรู้อือหือ แต่ผู้เล่นคนอื่นรู้สึกว่าจะมีการปาระเบิดใส่กันนะฮะ ส่วน suspect ของเราก็ไม่ได้ทำร้ายหรือไม่ได้โทรอะไรขนาดนั้นนะฮะ อืม อันนี้มีดนี่เอ็มด้วยไหมฮะ <laughs> ถ้ามีดอย่างเอ็มนี่ไม่รู้ว่าไง ส่วนทางที่บ้านเขาก็ฆ่ากันเองนะฮะ หลุดไปแล้วหนึ่งคนวะฮะเนื่องจากทำร้ายเพื่อนหรือเปล่าในต้นเกมไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมขึ้นว่าตาย แต่ทางทีมนี้ก็เลือดไม่ลด น่าจะแค่หลุดนะมั้งฮะ เดินยิงจะโดนได้ไงแล้ว ก็เกมนี้ก็คงไม่มีอะไรเป็นข้อกังขาแล้วฮะว่ายังไงแต่ทางที่บ้านเขาก็ปาไฟฆ่ากันเองหลุดไปแล้วฮะ อัลฟาหลุดไปแล้วฮะ กลายเป็นบอทแทนนะฮะ ก็ เหมือนพยายามจะโปรเตะแฮกมั้งฮะ แต่ก็ไม่เป็นผลนะฮะก็เขาแฮกนะฮะอาจจะมาด้วยกันเยอะ เอาละฮะมาถึงช่วงสรุปผลนะฮะ คนนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะให้เขาเต็มเปี่ยมฮะเอ็มแน่นอน ส่วนคนนี้ <sighs> ไม่น่าจะถาม วอลแฮก ก็เอาไปด้วยนะฮะ คนนี้เขาได้ไม่ครบนะเกือบครบมีคนครบไปคนหนึ่งเองนะใช่ไหมฮะที่ผมแจกไปมีคนครบไปคนหนึ่งที่ยิงขาเพื่อนนะฮะผมให้ครบไปคนนี้ก็ แฮกอื่นบีฮอปมาด้วยฮะโอเคฮะ ส่วนกิฟฟิงก็ไม่มีนะฮะ ส่งผลเรียบร้อย ถ้า คิดว่าคนนี้แฮกก็ Comment ไว้ได้นะฮะกดไลค์ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะฮะคู่ต่อไป เป็นคู่ที่สองคนที่สองฮะไม่ใช่คู่ชอบติดคู่จังเลยคนที่สองฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคนที่สองกันเลยฮะ ไปกันฮะ เอาละฮะกลับมาอยู่กันในคนที่สองฮะไม่ใช่คู่แน่นอนคนที่สองผมจำได้นะฮะ วันนี้รู้สึกมี skin ด้วยนะฮะ skin นี้นี่มองไกลๆเหมือนดากอนลอฮะคนที่สองเรากลับมาอยู่ขออธิบายกันฮะคนที่สองเรากลับมาอยู่กันในด่าน Inferno นะฮะเป็น Competitive นะฮะ ดูกันฮะ เขาจะมองเห็นทะลุ smoke หรือเปล่า นี่เนี่ยเขาไม่ได้ยิงนะ เขาโดน report เรื่องอะไรต้องรอดูกันนะฮะ แต่ทีมเขาอาจจะโดนมาพ่วงทั้งทีมก็ได้นะฮะเพราะว่าแบบว่าอุ๊ยมียิงกันเองอุ๊ย เขาโดนยิงก่อนทีนึงนะฮะ หรือว่าเขาเคยไปทำอะไรกันก่อนก็ไม่รู้อ้าวฟันกันอืมฆ่าเพื่อนหนึ่งจุด ก็ไม่ถึงขั้น น่าจะฆ่าเพื่อนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่า เช็คปกตินะฮะไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตสักเท่าไหร่ แล้วทำไมผมดูไม่ได้อีกแล้วเนี่ยขอดู scoreboard เขาก่อนนะฮะ สิบเก้า ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ scoreboard ของเขารู้สึกเขายิงกับเพื่อนนะแน่นอนนะฮะ ยิงกับเพื่อนจนเพื่อนเขายิงมันหลุดนะฮะ ยิงกันจนหลุดไปหนึ่งคนนะฮะ ยิงกันจนหลุดไปหนึ่งคน แต่ suspect ก็ ยังไม่น่าผิดสังเกตเท่าไหร่เขาอาจจะ hack เนียนหรือเปล่าแต่ผมดูไม่ได้อีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ มาฮะผมขอดูใหม่อีกรอบว่ามันจะดูได้หรือเปล่า หรือเหมือนคู่ที่ผมเจอครั้งที่แล้วไอ้คนคนคนที่ผมเจอครั้งที่แล้วนะฮะ ทำไมมันไม่ได้เนี่ยชอบยืนนิ่งผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะฮะอาจจะตอบไลน์ก็ได้ฮะ อ่ะ หรือคนนี้เขาอาจจะต่อต้านคนในทีม hack หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าที่ปิดเอ็กซเรย์ก็เขาก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น ต้องรอดูผมอยากดูช่วงอื่นนะฮะเพราะเขาชนะแบบรัวมากฮะ ผมก็อยากดูเท่าที่ผมดูครั้งแบบก่อนหน้านี้ฮะก่อนที่จะกลับมาดูครั้งนี้ครับ ก็ เนี่ยเขามี B-hop ติดเป็นบางทีฮะแต่ไม่ใช่ว่า B-hop เขาก็ hack นะฮะ ก็ B-hop ทุกคนก็ทำได้นะฮะแต่มันไม่ได้ติดกันง่ายๆแล้วก็ไม่ได้ติดกันบ่อยๆนะฮะในเซิร์ฟ competitive ของเซิร์ฟจริงนะฮะ เนี่ยมาดูกันว่าจะดูได้ไหมถ้าดูไม่ได้ผมก็จะเนี่ยฮะเหมือนเดิมฮะดูไม่ได้แต่สกอร์เขาแบบว่า อือหืออือหือยิงกันแบบว่าสนั่นหวั่นไหว งั้นผมคนนี้ผมก็คง report ได้แค่ griefing ฮะเพราะเขาฆ่าเพื่อนไปหนึ่งคนแล้วโดน report แสดงว่าไม่ได้เพื่อนกันเองหรือเปล่าที่เล่นกัน ถ้าเล่นกันเขาก็คงไม่น่าจะ report กันนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขา report มาเรื่องอะไรด้วยประเด็นเพราะว่าการเล่นของเขาก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรขนาดนั้นในช่วงต้นนะฮะ ช่วงหลังเขาก็ยิงเยอะแต่เป็น off peek banana เนี่ยฮะก็เป็นปกติฮะที่ได้ยิงได้สี่คน ไม่ใช่เรื่อง แปลกอะไรมากนะฮะ เอาเป็นว่าผมคง report เขาได้แค่ griefing ฮะ ส่วนอื่นผมจะไม่ report เขานะฮะเพราะว่า เขาได้ฆ่าเพื่อนไปหนึ่งคนแล้วอาจจะโดน report มาเรื่องนั้นหรือเปล่า นะฮะก็เอ็มแล้วก็ ไม่ report นะฮะหลักฐานไม่เพียงพอ wallhack ก็ไม่ได้ report นะฮะ ส่วนโปรแกรมช่วยอื่นก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้น ส่วน ส่วนฆ่าเพื่อนเนี่ยฮะเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าเขาฆ่าแน่นอน เท่าที่ผมวิเคราะห์นี่เขาฆ่านะเพราะว่า เหมือนโดนยิงก่อนวะฮะแต่ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้ว่าเขาเป็นยังไงฮะแต่เท่าที่ผมได้เห็นนะฮะเขาโดนยิงก่อนแล้วเขาก็ฆ่านะฮะ แล้วก็ถ้าโดน report มาอย่างนี้ก็ ผมก็คงต้องทำตามที่เห็นนะฮะว่าเขา ฆ่าเพื่อนจริงๆนะฮะเขาอาจจะมี ถกเถียงอะไรกันข้างในนั้นด่าคออะไรกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเนี่ยทาง OVERWATCH เขาไม่ได้ให้ดูว่าเออ ได้มีพูดคุยอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะฮะก็ ด้านนี้แล้วก็ส่งไปนะฮะ เรียบร้อยฮะผู้ที่คนที่สองคู่อีกแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะสำหรับคนที่สองก็ ดูได้เท่านั้นจริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเป็นที่โปรแกรมหรือเป็นที่คอมผมหรือเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะหรือเขาอาจจะโดน report มาแค่เรื่องแค่นี้หรือเปล่ายังไงก็ฝากไว้เท่านี้ฮะก็มีสองคู่ในวันนี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคนแรก hack หรือคนที่สอง hack ไหมก็ลอง comment คุยพูดคุยกันได้ฮะผมก็อยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างฮะ ว่าอะไรยังไงมีข้อผิดพลาดติชมอะไรก็ติชมผมได้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะแล้วเจอกันใน part หน้านะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย